เคยได้เขียน
อ้าวอ้าวอ้าวมาแล้วเด็กๆมา
ใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เป็นอะไร
ที่เขียน
หัวใจ
หน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้
บอกว่า จ้า
เป็นเจ้าเป็นนายสุขสบายทั้งชายเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ ที่ใจที่อยากที่อยากเป็น
ไม่หยุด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 อ่าวันนี้เด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลดราคากันหนูเคยเห็นพี่พิมพ์ริพายขายของไหมวันนี้ครูจะเป็นครูเจ๋ง เอฟได้ทุกอย่างลูกแต่ก่อนอื่นเราต้องเรียนเรื่องลดราคาก่อนนะว่าเวลาจะขายของเราต้องรู้ว่ากำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่แล้วเราลดราคาสินค้าได้เท่าไหร่นะครับซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องการลดราคาสินค้า เวลาลดราคาสินค้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็ต้องตั้งราคาสินค้าเนี่ยให้ทำไมลูกให้มันสูงกว่าทุนที่เราซื้อไว้เมื่อมันลดแล้วเขาก็ยังทำไมลูกเขาก็ยังได้กำไรอยู่เพราะแสดงว่าถ้าครูคิดเนี่ยลดราคาเนี่ยมันก็เหมือนกับการขาดทุนแต่ที่จริงเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ขาดทุนหรอก เขาบวกกำไรไปในสินค้าชิ้นนั้นแล้วนะครับตั้งราคาให้มันโอเวอร์ตั้งโอราคาให้มันสูงถึงเขาจะลดราคาแล้วก็จริงแต่เขาก็ยังทำไมลูกเขาก็ยังได้กำไรเหมือนที่พี่ไม่พายไหม เขาขายของแต่เขาก็ยังมาแจกให้กับพวกคนยากคนจนเพราะนั้นเขาเอากำไรต่างๆมาแจกให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเด็กๆอาจจะได้เป็นเออแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ก็ได้เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องคิดเลขให้เป็นคิดเลขให้เก่งนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการลดราคาลดราคาคิดเหมือนกับขาดทุน นะครับลดราคาคิดเหมือนกับขาดทุนเลยคิดเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเขาถามว่าราคาลดเท่าไหร่ก็ลดก็ตอบได้เลยแต่ถ้าเขาถามราคาขายเท่าไหร่หนูก็เอาไปลบจากราคาที่เขาติดไว้ส่วนใหญ่แล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาจะติดราคาที่ทำไมลูกเกินกว่าราคาทุนซึ่งเขาบวกกำไรไปแล้วนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าโทรทัศน์ติดราคาไว้หมื่นห้าแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยโทรทัศน์ที่ครูซื้อมาเนี่ย ราคาหมื่นห้ามะไม่ครูบวกเพิ่มไปแล้วครูติดไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นอะไรลูกบวกทั้งทุนแล้วก็กำไรไปแล้วหมื่นห้าแต่ถ้ามีคนมาซื้อครูบอกเลยครูใจดีมากเลยครูลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาต้องทำไมลูกเขาต้องติดราคาให้มากกว่าที่เขาซื้อใหม่แล้วเนี่ยราคาที่เขาตั้งไว้หมื่นห้าเนี่ยแสดงว่าเขาบวกเพิ่มไปแล้วแต่เขาทำเหมือนตัวเองเข้าใจดีทำไมลูกเขาลดราคา S A L E sale แปลว่าทำไมลูกลดราคาพอเห็นแม่ค้าพอเห็นเข้าห้องเข้าห้างปุ๊บโอ้โหเซลล์อยากซื้อทุกอย่างเลยลูกลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงลดแล้วเขาก็ยังได้กำไรนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าลดราคาก็เท่ากับ ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าไหร่ลูก ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ไปคูณกับราคาที่เขาติดไว้คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ศูนย์ตัดทิ้งได้กี่ตัวลูกอืมมีศูนย์สองตัวตัดทิ้งได้สองตัวครับ เหลืออะไรครับเหลือยี่สิบคูณกับอะไรหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับ สามพัน โหดูเหมือนคนเขาเป็นคนใจดีเลยเนอะเขาลดให้เรา สามพัน แต่ถามว่าที่เขาลดไปเนี่ยเขาได้กำไรไหมเขาก็ได้กำไรแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเอาละถ้าโจทย์ถามโจทย์เขาที่ถามเลยลูกลดกี่บาทก็ตอบได้ลูกลดกี่บาทลูก ลดราคาไป สามพัน บาท แล้วเขาจะขายไปกี่บาทแล้วลูกขายไปกี่บาท ขายไปกี่บาทครับเออก็เอาราคาที่เขาติดไว้เนี่ยตั้งคือเท่าไหร่ลูกหมื่นห้า ลบกับราคาที่เขาลดคือ สามพัน เขาแสดงว่าเขาขายเท่าไหร่ลูกขายแค่ หมื่นสองพัน นะครับ เด็กๆนะครับเดี๋ยวลองดูพี่พิมพ์ริพายกับ พี่พิมพ์ริพายหรือแม่ค้าออนไลน์ที่ครูตัดมาให้หนูดูว่าเขามีแนวการขายอย่างไรนะครับแล้วเด็กๆเตรียมตัวมีการบ้านเสาร์อาทิตย์ ครูจะให้นักเรียนอัดคลิปไลฟ์สดขายของส่งครูเอาสินค้าหนึ่งอย่างส่งครูนะครับโดยก่อนที่เด็กจะไลฟ์สดเด็กๆต้องส่งใบงานครูก่อนว่าเด็กๆจะขายอะไร ต้นทุนเท่าไหร่เด็กๆต้องการกำไรกี่บาทนะครับอ่าไปชมคลิปของพี่พิมพ์ริพายกันก่อนเลย
ศาลขอพิพากษาจำเลยในฐานะที่จำเลยหน้าตาดูสกปรกขี้ริ้วขี้เหร่หน้าตาดูปูเป้งหน้าตาดูเหมือนแมวไม่ได้เซ็ตตามร่องแก้ม ขี้ตรงขี้ตาเกิกกังศาลพิพากษาจำคุกสองปีแต่ถ้าเธอซื้อทิชชู่ไปใช้ ศาลรอลงอาญารหัส ทอทหารชอช้างหนึ่ง หนึ่งพันแผ่นค่ะสองร้อยสี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันแผ่นทอทหารชอช้างพอพาน หนึ่งพันแผ่นค่ะ เพื่อน หนึ่งพันแผ่น เก้าสิบเก้าบาทแผ่นละ ศูนย์จุดเก้าเก้า สตางค์ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง บาท เรียนเชิญเพื่อนหน้าดอยได้สะอาดขึ้น ยี่สิบห้าแผ่นอยู่ไหนลูก
ห้าสิบบาทนี่ถือว่าถูกแล้วนะจริงๆประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบได้แน่ๆร้อยแปดสิบอะผมให้แน่ๆร้อยแปดสิบบาทพื้นที่นะอาจจะเจอร้อยเก้าสิบแต่ผมให้ราคาถูกสุดนะร้อยห้าสิบเการักคอละสามสิบห้าอ่าง่ายๆสามสิบบาทอ่ะตีง่ายนะสามสิบพี่พี่ แล้วก็เนี้ยยี่สิบห้าบาททั้งหมดเนี่ยสองร้อยสิบบาทใครจะรับเอาไปแค่ เซตละ เก้าสิบเก้าบาทครับใครจะรับพิมพ์รหัสได้เลยนะเก้าสิบเก้าครับพี่อ่าเก้าสิบเก้านะนะครับให้ทั้งหมดสามร้อยเซตนะก็จะได้เนี่ยกระต่อยหนึ่งเซตเการักหนึ่งห่อบวยเหรียญหนึ่งโอเคนะอันนี้ขาดทุนแน่ๆพี่ขาดทุนแน่ๆก็สองร้อยบาทอะขายขายแต่ให้ได้ไม่เยอะนะให้แค่สามร้อยชุดนะครับใครจะรับพิมพ์มาเลยนะ ใครจะรับพิมพ์มาเลยนะครับหมึกผ่าเก้าบาทหมดแล้วครับพี่หมดไปเรียบร้อยนะมีแค่ สองพัน ตัวนะครับหมึกผ่าเก้าบาทนะหมดแล้วครับหมึกผ่าเก้าบาทไม่ต้องพิมพ์แล้วนะพี่รหัสหมดแล้วนะครับอ่ะ ยี่สิบวินาทีครับใครรับพิมพ์ได้เลยนะ ดูไหม เหลือเยอะไหมถ้าเหลือเยอะจะลงเลย อีกร้อย อ่ะโอเคพี่พี่ยี่สิบวินาทีครับใครรับพิมพ์ได้เลยนะเก้าสิบเก้าเท่าไม่ต้องเท่ากันนะพิมพ์รหัสเก้าสิบเก้าพอพี่ไปเลยนะเก้าสิบเก้าเท่ากับจำนวนครับพี่พี่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพักก็ได้พี่พี่ใครอยากได้เซตต่อไปรอผมให้อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วกันอ่ะขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะเกาลักหน่อยครับได้ได้เดี๋ยวรอแป๊บนะเกาลัก เกาลักหน่อยนะโอเคครับ
เดี๋ยวขึ้นให้นะคะคิตตี้ ไปชุดนี้ก่อนเมื่อกี้ขอฝาแก้วอันนี้เป็นตัวลดราคาเรียกว่าถูกสุดในสามโลกแล้วตะแกรงตักกากมาวางรออยู่ยังไปไม่ถึงเลยเดี๋ยวขึ้นให้ ไปอันนี้ก่อนสวยมากสวยจริงสวยจังสวยไม่อิงนิยายชุดนี้นะคะชุดหนึ่งจะมีทั้งหมดสามใบจากเก้าร้อยลดเหลือหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรหัส รหัสงองูหนึ่งเก้าเก้านะคะชุดหนึ่งจะมีทั้งหมดสามใบโทรเข้าด้านหลังสี่ใบที่มีฝาชั้นสอง สี่ใบมีฝาชั้นสองอันไหน อันไหนช่วยมองหน่อย เบอร์ใหญ่จะเป็นไซส์สิบหกเซนสิบสี่เซนและสิบสองเซนสิบหก สิบสี่ สิบสองนะคะสิบหก สิบสี่ สิบสองไซส์ไล่ตามแบบนี้นะคะชุดหนึ่งจากเก้าร้อย ชุดหนึ่งจากเก้าร้อยนะคะเก้าร้อยบาทลดเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นชุดที่สินค้าใหม่แกะกล่องนี่แหละบางใบอาจจะมีบ้างตำหนินิดหน่อยหรือว่าไม่มีตำหนิก็ตามแต่ถ้าสำหรับท่านที่ต้องการให้คัดสวยปิ๊งเลยจะเป็นชุดละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะโอเคไปต่อ อ่า